ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และบรรดาลูกหลานที่รัก วันนี้ก็มาพบกันในเรื่องราวของสุวรรณสามต่อไป เป็นนั้นว่าในวันก่อน ได้มาหยุดลงตอนที่ท้าวสักกะเทวราชคือพระอินทร์ ได้พิจารณาเห็นอันตรายที่จะพึงเกิดแก่ดาบสทั้งสอง หรือว่าตาทั้งสองข้างต่อไปเพราะอาศัยกรรมในอดีต จะเป็นปัจจัยให้ตามืดมิดสนิทมองอะไรไม่เห็น จึงได้ลงมาจากเทวโลกเข้าไปหาดาบสทั้งสอง ยกมือไหว้ถวายนการนมัสการก็คือยกมือไหว้ ไหว้ดาบสทั้งสองแล้วจึงกล่าวว่าข้าพระเจ้าเล็งเห็นว่าข้าแต่ท่านดาบส ก็ว่าเจ้าเล็งเห็นแน่ชัดเลยว่าอันตรายจะมีเกิดกับท่านทั้งสอง ขอท่านทั้งสองจงปรารถนาบุตร เพื่อจะได้ปฏิบัติท่านเมื่อเวลาที่ท่านตาไม่เห็น นี่ความดีของคนนะมันเป็นอย่างนี้แม้เทวดาเนี่ยเขามุ่งความดีของคน เมื่อความดีมีอยู่เทวดาก็ทนไม่ได้ สำหรับท่านดาบสผู้ชาย ที่มีชื่อว่าทุกูรดาบสจึงถามว่า ท่านจะให้อาตมาทำยังไง อาตมาทั้งสองถือเพศเป็นบรรพชิตเวลานี้ถือว่าเป็นนักบวช สละกามกิจ อันเป็นของชาวบ้านเสร็จแล้ว ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญพรตเพื่อหวังความพ้นทุกข์ อาตมาจะต้องเสพ กามารมณ์คือเสพเมถุนอย่างนั้นอีกหรือ หวังที่จะได้บุตร อาตมาเป็นนักบวชเนี่ยอาตมาทำเช่นนั้นไม่ได้ ขอท่านอย่าให้อาตมาต้องเสีย หรือว่าสิ้นความเป็นพรหมจรรย์เลยคำว่าพรหมจรรย์นี้ก็แปลว่าประพฤติอย่างพรหม ในประการหนึ่งเนี่ยพรหมจรรย์แปลมีความประพฤติที่ประเสริฐมาก คำก็แปลว่าประเสริฐก็หมายความว่าไม่ร่วมรักระหว่างเพศ การถือศีลพรหมจรรย์ก็ถืออย่างนี้นะลูกหลานที่รักคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ สองไม่ลักไม่ขโมยใคร สามไม่อยู่ร่วมรักกันระหว่างสามีภรรยา สี่ไม่พูดปด ห้าไม่ดื่มสุราเมรัย หกไม่กินอาหารในเวลาหลังเที่ยง เจ็ดไม่ทัดทรงดอกไม้ทาเครื่องหอมดูละครดูหนัง ดูอะไรต่ออะไรพวกนี้ แล้วก็ไม่ไม่แสดงกันไม่ร้องเพลง แล้วก็แปดไม่นอนที่นอนสูงที่นอนใหญ่เกินไป หรือว่าไม่นอนที่นอนที่ยัดไปในนุ่นสำลี การปฏิบัติแบบนี้เขาเรียกว่าศีลพรหมจรรย์ <coughs> คำว่าพรหมจรรย์มีความประพฤติอย่างประเสริฐ นี่ท่านฤาษีผู้ชายจึงได้กล่าวกับท่านท้าวสักกะบอกไม่ไหวหรอก ถ้าให้จะต้องมีลูกก็ต้องไปร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยานี่ฉันทำไม่ได้ ความจริงท่านก็คงจะทำไม่ได้จริงๆในสมัยที่แต่งงานกันใหม่ๆท่านยังไม่ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยา แล้วก็เรื่องอะไรที่เวลามาบวชจะต้องไปทำอย่างนั้น ลูกหลานได้ฟังแล้วคงจะคิดว่าแปลกแต่ความจริงเรื่องของบุญบารมีเป็นของจริง เรื่องนี้ลูกรักชายหญิงทั้งหมดต่อไปจะรับทราบเมื่อโตขึ้นมาแล้ว ต่อมาท่านท้าวสักกะจึงตรัสว่าข้าแต่ดาบส ข้าพเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องให้ท่านนั้นหลายเสพเมถุนธรรม คำว่าเมถุนธรรมคือร่วมรักกันระหว่างสามีภรรยา หรือไม่ต้องการให้ท่านเสพเมถุนกับท่านดาดาบสผู้หญิง เป็นแต่เพียงเอามือลูบที่ท้องของนางปาริกาดาบสเท่านั้น นางก็จะมีฤดูแล้วก็มีฤดูแล้วแล้วก็จะมีครรภ์ ท่านดาบสผู้ชายคือทุกกุลดาบสก็ยอมรับ ว่าถ้าทำเท่านั้นแล้วก็ทำได้ เป็นเนื้อความเขากล่าวว่ากุลดาบส ทุกกุลดาบสรับ แล้วก็ทำเมื่อท้าวสักกะไปแล้ว ท่านจึงไปหานางปริกาดาบส ดาบสินีนะดาบสก็แล้วกัน ผู้ชายเขาเรียกว่าดาบสผู้หญิงเขา เรียกดาดาปสินี เล่าเล่าเนื้อความนี้ให้ฟัง เมื่อนางทราบเรื่องต่างคนต่างทราบเรื่องกันดีแล้ว พอถึงเวลาที่นางปา นางปาริกามีฤดู กลัวทุกุลดาบสจึงเอามือไปลูบที่ท้องนาง ตอนนี้เห็นจะไม่ใช่ของแปลกนะ เพราะไม่ได้ร่วมรัก ในการต่อมานางปาริกาดาดาปสินีก็ตั้งครรภ์ ครรภ์ครบ คันครบกำหนดนางก็คลอดบุตร มีผิวพรรณสวยงาม สีขาวและก็เหลืองมากคล้ายๆกับทองคำ เพราะว่าเหตุที่มีผิวพรรณเช่นนั้นจึงได้มีนามว่าสุวรรณสามกุมาร คำว่าสุวรรณนี่แปลว่าแปลว่าทอง เป็นอันว่า ท่านสามสามะสามนี่เห็นจะตีความหมายพ่อหนึ่งแม่หนึ่งแล้วก็ลูกหนึ่งเป็นคนที่สาม แล้วพ่อสามมาพ่อคนที่สามนี่มีผิวพรรณเหมือนกับทองคำ พ่อแม่จึงให้นามว่าสุวรรณสาม เมื่อ ทั้งสองดาบส ไปป่าหาผลไม้ บรรดากินรี คำว่ากินรีนี่ก็เป็นคนประเภทหนึ่ง แต่เขาก็อยู่ในป่ามีภาพเป็นคน ที่อยู่บนภูเขาแถวแถวนั้นต่างก็มาอุ้มเอาสุวรรณสามไปอาบน้ำตามซอกเขาแล้วก็อุ้มพาขึ้นไปบนยอดเขา นำดอกไม้นานาต่างๆนานามาประดับประดาให้กุมาร เอาหรดาลคือหินอ่อน ฝนกับแผ่นหินประพรมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หรดาลนี่หอมนะ ก็เป็นแบบไม่แบบอะไรเขาเรียกแบบแป้งหรือว่าแบบดินสอพองนะ เสร็จแล้วก็นำมาส่งที่อาสม นางกินรีทั้งหลายได้ปฏิบัติกุมารอยู่โดยนั้นอยู่แบบนี้ จนกระทั่งสุวรรณสามมีอายุได้ถึงสิบหกปี แหมคนดีสักอย่างนี่นะ ความจริงก็น่าแปลกไม่ต้องร่วมรักกันก็มีลูกได้ เห็นจะไม่ต้องใช้ออกเอาไม่ต้องใช้ลูกในหลอดแก้ว เป็นนั้นว่าขณะที่บิดามารดาพากันไปแสวงหาผลไม้ สำหรับสุวรรณสาม ก็นั่งเฝ้าสังเกตทางที่พ่อและแม่ไป เมื่อมีอันตรายเกิดขึ้น นะท่านตั้งใจไว้นะ ว่าพ่อไปทางไหนแม่ไปทางไหน คิดว่าถ้ามีอันตรายเกิดขึ้นแล้วก็จะได้ไปค้นพบ มาวันหนึ่งเมื่อทั้งสองท่านทั้งสองไปหาผลไม้ พอได้ตามสมควรแล้วก็กลับ ขณะที่เดินทางกลับจนจะถึงอาสม ก็บังเอิญฝนตกหนัก ท่านทั้งสองยังได้ไปหลบฝนอยู่ใต้ร่มไม้ซึ่งติดกับจอมปลวก เป็นการบังเอิญจริงๆที่จอมปลวกนั้นก็มีงูก็มีพิษร้ายอาศัยอยู่ เมื่อฝนตกรถท่านทั้งสองไหลลงไปในรูของอสรพิษ รูของงู ทำให้เจ้างูนั้นที่มีพิษนั้นได้กลิ่นเหงื่อใครของมนุษย์แน่มันโกรธ เหงื่อของท่านเดินมาเหงื่อมันไหลฝนตกแช่เหงื่อไหลลงไป เจ้าเหงื่อนั่นมันไหลลงไปติดไปกับน้ำมันมีกลิ่น เจ้างูมันโกรธ จึงได้พ่นพิษออกมาก็พอดีถูกตาของท่านทั้งสอง ตาบอดทำให้ตาท่านทั้งสองเสียไปทั้งสองข้างมองอะไรไม่เห็น เออที่ตอนนี้ไม่เห็นทางแล้วที่ไปไม่ได้ ต่างก็คลำหาทางทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง วนเวียนอยู่แถวนั้นเองไปไม่ได้ ท่านกล่าวว่าเหตุนี้เป็นเพราะอาศัยกรรมเก่าของท่านดาบสทั้งสอง ที่ทำให้เสียตาไปด้วยกัน ในที่นี้เขาบอกครั้งนี้มีว่าเมื่อท่านกล่าวถึงชาติในอดีตนะ ไอ้กรรมเก่าเนี่ยมันมาจากชาติในอดีตเก่าโน้นท่านบอกว่าเมื่อชาติก่อน ดาบสทั้งสองเป็นหมอตาคือหมอรักษาตา สำหรับท่านดาบสเป็นหมอรักษาตา ท่านดาบสผู้หญิงคือดาปาสินี ก็ได้เป็นภรรยาของหมอที่รักษาตาเหมือนกัน วันหนึ่งหมอตาได้ไปรักษาคนไข้รายหนึ่ง ที่เป็นโรคตา คนไข้รายนี้เป็นคนมีทรัพย์มาก แต่เมื่อหมอรักษาจนตาหายแล้วก็ไม่จ่ายยารักษาไม่จ่ายค่ายารักษาโรค หมอตาจึงปรึกษากับภรรยาว่าน้องจ๋า เราจะทำยังไง ที่ตาคนไข้คนนี้เขาโกงเราเสียแล้วนี่ และรักษาตาให้จนหายแต่ว่าเขาก็ไม่จ่ายทรัพย์ให้แก่เราเราจะทำยังไง ฝ่ายภรรยาก็โกรธจัดตอบว่าเมื่อเขาไม่ให้ก็อย่าเอาเลย แต่ถ้าว่าควรที่จะประกอบยาสักขนาดหนึ่ง ที่มีชนิดแรง แล้วก็นำไปให้ชายผู้นั้น บอกกับเขาว่าบอกตาของท่านน่ะยังไม่หายขาด ควรจะใช้ยาขนาดนี้ป้ายตาอีกครั้งเดียวก็จะไม่เป็นอีก สามีเห็นด้วยจึงได้ประกอบยาชนิดหนึ่งคือ หนึ่งชนิดนั้นขึ้นมาแรงจัด ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำไปให้ชายคนนั้น แล้วก็บอกว่านี่คุณ ตาของคนที่ฉันรักษาว่าหายแล้วเนี่ยความจริงมันยังไม่หาย ท่านยังไม่จ่ายเงินให้ฉันนั่นมันถูกแล้ว เพราะถ้าทางที่ดีมันจะต้องหายสนิท ถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้แล้วก็ไม่ช้านะตามันจะกำเริบ นี่โดยใจความ ควรจะเอายานี่หยอดลงไปนี่โดยใจความนะ แต่คำพูดของท่านท่านพูดว่าอย่างนี้ตาของท่านยังไม่หายสนิทดีอาจจะเป็นซะอีกก็ได้ ควรจะใช้ยาขนาดนี้ตัดรากเสีย ให้ยาตัดราก ตัดประสาทตา ป้ายครั้งเดียวก็จะหายขาด ชายคนนั้นเข้าใจว่ายาของเขาแน่จริงๆความจริงนี่มันอยากโกงเขานี่นะ ไม่คนโกงนี่มัน เอาเพศตาพังไปเลยแค่บอดมันก็ไม่แน่นะ เป็นชายคนนั้นเข้าใจว่ายาของเขาแน่จริงจึงได้รับไว้แล้วก็ป้ายตา ต่อมาไม่ช้าตาทั้งสองก็เสียมองไม่เห็น ท่านกล่าวว่าพระสงฆ์ตายายและสองฤาษีเนี่ย ไปทำกับเขาไว้ก่อนอย่างนี้ในชาตินี้ความจริงไอ้เจ้างูเนี่ย มันก็ไม่น่าจะโกรธน้ำที่ไหลท่วมเหงื่อใครของท่านไหลลงไปในรู งูที่ไหนก็ไม่เห็นเขาโกรธกันนี่ แต่ทำไมต้องมาโกรธคนสองคนก็เพราะกรรมที่กล่าวนี้ปรากฏ ฝ่ายสุวรรณสามนั่งคอยบิดามารดาอยู่ที่อาสม ไม่เห็นบิดามารดากลับมาตามกำหนดที่เคย ทั้งเวลาก็ล่วงเลยไปมากเห็นผิดสังเกต จึงได้ลุกเดินไปตามทางที่ตนกำหนดไว้คือตั้งสังเกตไว้ไอ้กำหนดสังเกต กูเรียกหาพ่อหาแม่ ท่านพ่อท่านแม่จำเสียงบุตรชายได้ก็กูรับ กูนะเขาร้องบู๊บู๊บู๊นะ เวลานี้ไม่ค่อยมีใครกูกันแล้วกลางทุ่งกลางนาเขากูกันคือเรียกเสียงดังๆทำเสียงเป็นสัญญาณ สุวรรณสามจึงได้เดินไปตามเสียงกูรับก็พบบิดามารดากำลังคลำหาทางอยู่ ก็รู้ว่าตาของท่านทั้งสองนั้นเสียเช่นแล้วจึงถามว่าคุณพ่อคุณแม่ขอรับ ทำไมตาคุณพ่อคุณแม่จึงมองไม่เห็นและขอรับ บิดามารดาก็เล่าเรื่องให้ฟัง ตลอดเรื่องว่านั่งนั่งอยู่ มันมีพิษชนิดหนึ่งพุ่งเข้ามาจากโลถูกตาพ่อกับแม่ทั้งสองมองไม่เห็น สุวรรณสามได้ฟังก็ร้องไห้และโกเราะเอาละสิมาละ ลูกหลานฟังให้ดีนะจ๊ะ เมื่อลูกชายฟังแล้วก็ร้องไห้เสียใจว่าพ่อแม่มองไม่เห็น แต่พร้อมกันนั้นพอเลิกร้องไห้เธอก็หัวเราะ บิดามารดาจึงถามว่าทำไมลูกจึงร้องไห้และหัวเราะล่ะจ๊ะ นี่ได้เป็นพ่อแม่เวลานี้บางทีดีไม่ดีนะ ท่านมองไม่เห็นท่านก็จะเบี่ยงซ้ายป่ายขวาส่งเดชเนี่ย โกรธ แต่ว่าท่านทั้งสองเป็นคนมีศีลมีธรรมท่านสงสัย สุวรรณสามลูกชายยังตอบว่า ลูกร้องไห้ก็เพราะว่าเสียใจ ที่ตาของคุณพ่อและคุณแม่เสียไปขณะที่ลูกยังเป็นเด็กอยู่อย่างนี้ และก็ที่หัวเราะก็เพราะว่าดีใจที่ลูกจะได้ปรนนิบัติพ่อแม่แทนบุญคุณ ที่พ่อและแม่ทั้งสองเนี่ยได้กรุณาเลี้ยงดูลูกมา ขอพ่อและแม่อย่าต้องมีตกทุกข์ร้อน ลูกจะปรนนิบัติไม่ต้องเดือดร้อนแต่อย่างใดทั้งหมด เพราะว่าหนทางที่พ่อและแม่ไปเก็บลูกไม้นั้นลูกพยายามสังเกตไว้ทุกวัน ต่อจากนี้ไปภาระแห่งการความเป็นอยู่ของคุณแม่พ่อคุณแม่ทั้งสองจะเป็นหน้าที่ของลูก เมื่อสุวรรณสามพูดจบจึงได้จับมือบิดาและมารดานำเข้ามาสู่อาสม แล้วก็จัดเชือกมาผูกทำเป็นราวรอบๆอาสม ทำให้สะดวกในการเวลากลางวันและกลางคืนกลางคืนและกลางวันท่านก็มองไม่เห็น เพราะว่ากลางวันก็ดีกลางคืนก็ดีท่านบิดามารดาทั้งสองมักจะชอบจงกรมจงกรมก็แปลว่าเดิน เดินไปเดินมาภาวนาพิจารณาไปตามกฎของวิธีปฏิบัติพระกรรมฐาน เรื่องกรรมฐานนั้นถ้าลูกหลานยังไม่ได้เคยศึกษาอาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าตอนนี้หลวงปู่ก็ยังจะไม่ไม่เล่าให้ฟังมันจะยืดยาวเกินไป ว่าใช้เวลาเดินเวลาเดินก็ดีเวลาที่จะไปถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็ดี สุวรรณสามก็ทำเอาเชือกขึงเอาเถาวัลย์มาขึงให้ แล้วก็บอกว่าคงก็บอกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่จะไปธุระที่โน่นไปทางนี้ มีนี่เป็นที่สังเกต ถ้าจะเดินไปทางนี้มีอะไรเป็นที่สังเกตไว้ ทำให้บิดาและมารดาอยู่ในอาสมอย่างมีความสุข ตนเองก็พยายามออกป่าหาผลไม้มาให้บิดามารดา ปฏิบัติอยู่อย่างนี้กระทั่งบิดาและมารดาไม่ได้มีความเดือดร้อนแต่อย่างไร นี่เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกหลานที่รัก ว่าพ่อแม่น่ะเป็นผู้มีคุณ ท่านจะดีหรือไม่ดีสำหรับคนอื่นก็ตาม แต่เนื้อแท้จริงๆนะท่านดีสำหรับเราอยู่แล้ว ฉะนั้นเวลาที่ท่านมีความลำบากมีภารกิจเกิดขึ้นก็ต้องช่วยท่าน ตามที่เราจะพึงมีความสามารถ ขณะที่สุวรรณสามออกจากป่าไปหาผลไม้นั้น ท่านบอกว่าบรรดามฤคะคือเนื้อนะหมู่เนื้อนะ มามันบรรดามฤกและหมู่กินนอนนารีต่างพากันแวดล้อมสุวรรณสาม หมายความว่าบรรดาสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ย นะไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่กระต่ายกระแต เนื้อหมู สุกรเสือสิงห์ต่างๆไม่เป็นศัตรูกัน เขาต่างคนต่างรักกันเพราะอำนาจความเมตตาของพ่อแม่ทั้งสองมาก่อน แล้วมาถึงสุวรรณสามมาเป็นลูกก็มีความเมตตาเหมือนกัน เขาก็มีความรักในสุวรรณสาม ตลอดจนกระทั่งกินนอนและกินนารีกินนอนเนี่ยหมายว่าคนผู้ชาย กินนารีเนี่ยคนผู้หญิงที่อยู่ในป่านั่นน่ะ เขาเรียกว่ากินนอนกินนารี เวลานี้ก็อาจจะเรียกว่าชาวเขาก็ได้ ต่างคนต่างก็นึกนึกกันไปว่ากินนอนเป็นอย่างนั้นกินนารีเป็นอย่างนี้แต่ความจริงเขาเป็นคนที่อยู่ในถิ่นนั้น ก็พากันไปเป็นเพื่อนสุวรรณสามไปเป็นกลุ่มใหญ่ เป็นเดือเสือก็มีสิงก็มีเนื้อก็มีแรดก็มีกวางก็มีเก้งก็มี ก็ตรงก็ตายทั้งนั้นสัตว์ทั้งหมดไปแวดล้อมเป็นเพื่อนกัน กินนอนกินนารีคือผู้ชายผู้หญิงในป่าก็ไปด้วย จนกระทั่งได้เวลาที่สุวรรณสามกลับอาสม เมื่อถึงอาสมสุวรรณสามก็เตรียมต้มน้ำแล้วก็อาบให้บิดามารดาเพราะมันหนาว เมื่อหนาวก็ก่อไฟผิงให้ตลอดจนเช็ดมือเช็ดเท้าเช็ดตัวให้บิดามารดา พอถึงเวลาก็จัดผลไม้มาให้บริโภคตนเองก็บริโภคเมื่อเหลือจากบิดามารดาแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องน่ารักนะจ้าลูกหลานทั้งหลาย ลูกหลานฟังคนดี คนที่ก็มีความดีมีความกตัญญูรู้คุณแบบนี้ ขอลูกหลานที่รักทั้งหมดจงพยายามปฏิบัติตาม แล้วก็ทดลองดูที่ว่าจะเป็นที่รักของพ่อแม่หรือเป็นที่รักของคนอื่นไหม ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ท่านบอกว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คุณที่ผู้มีคุณทำแล้ว และตอบสนองคุณท่านต้องกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดี คนที่มีความกตัญญูกตเวทีนี้ไปที่ไหนก็ไม่อดตาย ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดี อยู่บ้านก็เป็นคนดีในบ้านออกนอกบ้านก็เป็นคนดีสำหรับชาวบ้านทุกคนก็มีความรัก รักเพราะอะไรเพราะรักเพราะว่าเราเป็นคนกตัญญูรู้คุณ ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นคนมีความกตัญญูรู้คุณเป็นคนดีไม่ดื้อไม่ด้าน ไม่ทำให้บิดามารดาเดือดร้อนเป็นที่รักของพ่อแม่มีความกตัญญูช่วยงานทุกอย่าง เขาจะคบหาสมาคมกับเราเขาก็เต็มใจเขาคิดว่าคนนี้ดีกับพ่อกับแม่เพียงใดก็ต้องดีกับเขาเหมือนกัน นี่เป็นความรู้สึกของคนทุกคน ถ้าต่อไปก็ฟังต่อไปนะจ๊ะ จะกล่าวถึงพระราชาพาราณสีมีนามว่าท่านอยู่เมืองพาราณสีนะ มีนามว่า ปีระยักขราช คนนะ จะนึกว่าเป็นยักษ์แต่ชื่อเขา ชื่อมีนามว่าปิระยักขราชยักขราชา ปีละแหม ปีระยักขะยักขะเนี่ยแปลว่าผู้บุคคลคนบูชา ยักษ์เนี่ยไม่ใช่แปลว่ายักษ์ยอก มีพระราชามีนามว่าปีระยักขะ ทรงมีพระราชประสงค์จะออกล่าสัตว์ในป่า จะเอาเนื้อมาเสวยให้เป็นที่สำราญพระทัยนี่ใจเลว อย่างนี้ถือว่าใจเลวไอ้ที่เนื้อของตัวยุงกินนิดหนึ่งก็ตียุงตาย ไม่อยากจะได้เนื้อมากินแต่ความจริงไอ้เนื้อไอ้หนังนี่เราไม่ต้องไปฆ่าหรอก เนื้อสัตว์ในป่าหรือเนื้อสัตว์ที่เขาขายมันก็มีค่าเท่ากัน มันก็แก่กันแต่สำหรับใจคนที่ซ้ำซามน่ะมันจะชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต คิดว่าชีวิตเขามาเลี้ยงชีวิตตัวชีวิตเขาตั้งหลายหลายชีวิตมาเลี้ยงชีวิตตัวคนเดียวนี่มันเป็นความเลว ให้เห็นคนเห็นแก่ตัว นี่ประการหนึ่งการล่าสัตว์ก็ถือว่าเป็นกีฬาอย่างหนึ่งขอลูกหลานที่รักจงอย่าทำนะจ๊ะเป็นของไม่ดี วันหนึ่งพระองค์ทรงมอบหมายการดูแลพระนครให้แก่พระราชชนนีคือแม่ แล้วก็เสด็จออกล่าสัตว์ พระองค์เสด็จมาถึงท่าน้ำที่สุวรรณสามดาบสเคยตักน้ำไปให้บิดามารดา ทอดพระเนตรเห็นรอยเท้าและเกลกะ รอยเท้าของสัตว์และเกลกะไปหมด จึงแอบดูอยู่ที่พุ่มพุ่มไม้เพื่อคอยยิงสัตว์ที่จะผ่านมาที่จะผ่านมา ทอดพระเนตรครับเรามองดู สำหรับสุวรรณสามออก เมื่อออกจากมา สำหรับสุวรรณสามออกหาผลไม้ตามปกติ ครั้นมาตอนเย็นก็นำผลไม้ไปให้บิดามารดา แล้วก็ถือหม้อน้ำไปตักน้ำตามเคยนะ ทำเขาบอกเป็นกิจวัตร ให้คำว่าวัดวัตระวัดคือวอแหวน มหากาศต่อเต่ารอเรือ วัดตัวนี้คือแปลปฏิบัติคือทำเป็นกิจตามที่ตนเคยปฏิบัติมา ขณะที่เดินทางไปถึงท่าน้ำบรรดาพวกเนื้อและสัตว์ทั้งหลายก็ติดตามแวดล้อมไปเป็นฝูงใหญ่ สุวรรณสามหม้อน้ำวางไว้ข้างบนหลัง หลังเนื้อ เป็นเนื้อเนื้อสมันตัวหนึ่ง แล้วก็มือประคองไปจนถึงท่าน้ำหมายความไม่ต้องแบก วางไปแล้วก็จับไว้ไม่ให้หล่นเนื้อตัวนั้นก็แบกหม้อน้ำไป หมายว่าเท้าพระราชาที่ทรงพระนามว่าปิรยักขะแอบอยู่ข้างพุ่มไม้ ทอดพระเนตรเห็นสุวรรณสามเดินมา แล้วก็มีฝูงเนื้อแวดล้อมมาอย่างนั้น ก็ทรงสงสัย ว่านี่จะเป็นเทวดาหรือเป็นพญานาค คันจะลองถามไปก็เกรงไปว่า ถ้าเป็นเทวดาก็จะเหาะหนีไปเสียก่อน ถ้าเป็นนาคก็จะดำดินหนีไป เราควรจะยิงสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หมดกำลังเอาสิ เห็นว่าสุวรรณสามกลายเป็นสัตว์ประหลาดไปเออก็แปลกดีเหมือนกันแต่ก็น่าแปลก เพราะมามากับบรรดาสัตว์ทั้งหลายเขาคงคิดว่าเป็นสัตว์ป่า เราควรจะยิงสัตว์ประหลาดตัวนี้ให้หมดกำลังก่อนแล้วจึงไต่ถามมาความจริงในภายหลัง ในขณะนั้นสุวรรณสามเดินมาถึงท่าน้ำ จึงลงอาบน้ำเสร็จแล้วเอาหม้อตักน้ำแบกขึ้นจากบ่าขึ้นบ่าซ้ายหมายจะเดินกลับผสม แหมนี่แปลกจริงๆนะเห็นคนเป็นสัตว์ เออสันดานคนหยาบมันเป็นอย่างนี้ สำหรับพระราชาสมนามว่ากบินยักษ์ เขาเรียกว่ากบินยักษ์ง่ายดีนะ ยกธนูกระชับทั้งอาบยาพิษ จ้องเล็งหมายลำตัวสุวรรณสาม พอได้ระยะดีก็ยิงออกไป ถูก ถูกข้างขวาทะลุข้างซ้ายแม้แรงมาก บรรดาสัตว์ทั้งหลายตกใจก็หนีเข้าป่าไป สุวรรณสามเมื่อรู้ว่าถูกยิงก็ตั้งสติค่อยๆประคองหม้อน้ำวางลงกับพื้น แล้วก็ค่อยๆเอนกายเอาศีรษะ หันไปทางทิศที่บิดามารดาอยู่ แล้วก็กราบลงคุมสติไว้ ให้แน่วแน่และยังกล่าวว่า ในป่านี้ไม่เห็นมีใครที่จะเป็นเวรเป็นภัยกับเรา หรือว่าที่จะเป็นเวรหรือว่าเป็นศัตรูกับบิดามารดาของเราใครหนอยิงเรา ท่านจะซ่อนตัวอยู่ทำไมอันหนึ่ง เนื้อของเราก็ไม่ใช่เป็นอาหาร หนังของเราก็ไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรฉะไหนจะมายิงเราได้ ท่านเป็นใคร ท่านเป็นบุตรใคร เราจะรู้จักท่านได้อย่างไรท่านยิงเราแล้วทำไมจึงซ่อนตัวอยู่ เป็นนั้นว่าสำหรับวันนี้ลูกหลานที่รักและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่รับฟัง จะว่ากันต่อไปก็ไม่ได้เพราะหมดเวลาก็จำต้องลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาลูกหลานทุกคนและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุก และบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี